อ่าก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่ผม นายแบงค์คุงเกมเมอร์นะครับ แล้ววันนี้เกมที่คุณกำลังรับชมนั่นคือเกม Attack on Titan นะครับ แล้วก็ไม่ต้องถามว่าทำไมตัวผมมันถึงเป็น มี skin อย่างนี้นะครับ ก็เพราะว่าผมเล่น อาร์ ซี Mod ครับผม ซึ่งมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ mod ที่เกรียนนะครับ แต่มันเป็น mod ที่เอาไว้แต่งตัวเฉยๆนะครับ มันต้องไม่ต้องเครียดนะครับ ไม่ต้องเครียด อ่า แล้วก็ มีเพื่อนผมอยู่ในนี้นะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ออน ทำเรียบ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 เกือบไปแล้ว เมื่อกี้มีปัญหาทางเทคนิคหน่อยนะ นิดหน่อยนะครับผม มันไม่มีอะไรหรอกครับ แค่มีปัญหาทางเทคนิค อ๋อวัดมันจะทุบตีอะไรวะ โอ๊ยแดงไม่สวย พันสองห้าเอ็ดเราหายไปไหนวะ เดี๋ยวเตะออกไม่หมดเลยใครแย่งมันเนี่ย โอ้ย เหมือนมาโชว์ไก่ยังไงไม่รู้อ่ะ เหมือนมาโชว์ไก่ยังไงยังไงไม่รู้ โอ้ยติดอีกแล้วถ้าไม่ติดนี่เมื่อกี้ได้ แต้มไหมเนี่ย เวรกรรม โอ้เจ็ดเก้าเก้า อืมถ้าเกิดมันมีวงกลมสีเหลืองๆอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรไม่รู้นะครับมันเป็นปัญหาทางเทคนิคเฉยๆนะครับซึ่งมันแก้ไม่ได้ นะครับ ถ้าแก้ได้ผมก็จะแก้ อ่า เพื่อนผมมันก็จะออกมาด่าว่าทำไมมึงลาวกาวอย่างนี้อะไรอย่างนี้ ไม่มีอะไรมาก มันก็จะดูกระตุกกระตุกหน่อยนึงนะครับ เพราะว่า โปรแกรมอัดของผมมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ บ้านผมเน็ตไม่ค่อยดี นะครับ อ๋อ อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าผม เล่นในไหนผมเล่นในโน้ตบุ๊กครับ เพราะว่าคอมผม มัน เจ๊งๆอยู่นะครับมัน คอมเจ๊งนะไม่ใช่อะไร แล้วเพื่อนก็มันก็ทำได้สองพันกันแล้วนะครับเพื่อนผม ไอชโยทุย ความจริงไม่ใช่เพื่อนหรอกครับเพิ่งมารู้จักกันในเกมครับชื่อชื่อเขาผมยังไม่รู้จักเลย ปัดรถได้ โอ้ยปวดนิ้ว เล่นตั้งแต่เที่ยงแต่ยังไม่ได้อัดอ๋อ แต่ละคน คะแนนโหดๆทั้งนั้นเลย ให้สักตัวดิเพื่อน สงสัยต้องไปหมุนหมุนนั่น อ่า บินซะสูงเลย โอ้ยพันสามเอง กำ เดี๋ยวประชดประชดสี่พันเลย เอื้อ ชนป่า เอ้าโดนแย่งอีกแล้ว ใครมันชอบแย่งวะฮะ ต่อนะครับเมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อย รู้สึกปัญหาเยอะมาก อืม เหมือนเดิมครับมีปัญหามีปัญหาเหมือนเดิมครับ ปัญหามันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร โอ้ยไททันล้นเมือง ไม่ต้องถามว่าใครเป็นหัวห้องนะครับผมเอง แล้วหัวห้องก็มาโชว์ไก่ ดูตัวผมดิ skin แม่งโคตรลาวกาวเลย เต้นยังลาวกาวอ่ะ โอ้ย มันค่อนข้างจะแหลกโคตร ไอแมปนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะผม ไม่มีอะไรมาก เอื้อเอื้อเอื้อโคตรแหลก อัดคลิปทีนึงนี่โคตรแหลกเลย เก้าสองศูนย์ คอมโบที่โคตรจะน้อย เป็นแบบ เอื้อ เก้าสามสี่อีกแล้ว อะไรเว้ย ขอสักหนึ่งพันสองพันก็โอเคแล้ว ไม่ต้องสี่พันก็ได้ สี่พันมันจะโหดเกิน โหดเกินเฉพาะตัวขนาดหนึ่งร้อย ตัวไม่ถึงหนึ่งร้อยนี่ทำไม่ได้เนี่ย โอ้ย ไม่โหดจริงนี่ทำไม่ได้ทุย อ่า โอ้ย อืม อืม อันนี้เรื่องจริงนะครับ เรื่องจริงยิ่งกว่านิยายนะครับ มาจากไหนไม่รู้ เรื่องจริงยิ่งกว่านิยายมาจากไหนไม่รู้ อุดเอาไว้ อุดเอาไว้ คำไม่สุภาพอย่าอย่าพูดออกมานะ โอ้ย เบื่อมากเวลามันมีวงกลมเหลืองๆเนี่ย ผมไม่ได้มาสอนอะไรนะ แต่ว่ามันมีวงกลมเหลืองๆเนี่ยมันทำให้ผมรำคาญโคตรเลย แล้วโปรแกรมอื่นให้อัดมันก็ไม่มีนะ บันไดแคมอย่างเงี้ย มันมีปัญหาทางเทคนิค ผมเลยไม่ค่อยได้ใช้มัน โปรแกรมแฟบก็เหมือนกัน อันนี้เล่นในโน้ตบุ๊กมันก็เลยใช้ไม่ได้ ไม่รู้ทำไม อ้ายมันหันตูดแล้วมันจะ เอื้อ ในท่านทุกทีหนึ่งนี่ แหลกไปเป็นชาติ อิปซี่คิตตี้แคท ใครว่า คนใหม่เข้ามาเรื่อยๆ เดี๋ยว เดี๋ยวกลับ เอ้ย โอเค คนเต็มตั้งสิบห้าคน จืบ จืบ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  จืบ Holy shit สี่เก้าแปด คะแนนน้อย แต่เพื่อนผมบอกว่า ไม่ต้องเอาเลขสวยก็ได้ แค่ฆ่าไททันให้ตายก็พอ เพราะเราแค่มาเล่น เฉยๆ เดี๋ยวดูกันอยู่ตรงข้างนอกกำแพง กดผิด อาร์ ซี Mod เท่านั้นที่ทำได้นะครับ ไม่ อาร์ ซี Mod นี่ทำไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมีคนมาบอกผมว่า เอ้ย แล้วก็จะมีคนมาดราม่าน้ำตาแตกบอกว่า เอ้ยอย่างงู้นอย่างเงี้ยมันจะเบบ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 แบบผิดฝั่ง ไอ้แบบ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  กี่นาทีแล้ววะ สิบสองนาที เดี๋ยวประมาณสัก สิบสามนาทีผมจะเลิกแคสนะครับ เอาสิบสี่นาทีดีกว่า อีกนาทีหนึ่ง อือฮึอือฮึ อือฮึ สิบสามสี่เอ็ด อีกประมาณสิบกว่าวิ คงจะไม่ทัน สิบสี่กว่าแล้วครับ เพราะว่า โปรแกรมอัดมันอัดได้มากสุดสิบห้านาทีนะครับ อืม เวรกรรม บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะออกมาให้เร็วที่สุดนะครับ เท่าที่ผมจะทำได้นะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ อีอี